สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องนะคะ โอ้ย ฝนตกพี่น้องจ้า เกาะสมุยมื้อนี้ก็ได้เนาะจ้า ไปฮับลูกสาวโรงเรียน พ่อใหญ่พาไปฮับลูกสาว มื้อนี้ฝนมันตกแฮง ตกช่วงบ่ายเลย ช่วงนักเรียนเลิกเรียนพอดีเลย มื้อนี้ก็ได้เนาะจ้า บ่าย 3 25 นาทีตอนนี้นะคะทุกคน นุ้ยน้อยเลิกบ่าย 3 ครึ่งเนาะจ้ะเนาะ นะคะ บรรยากาศก็สดชื่นดีนะคะ ฝนตกสดชื่นดีมากเลยทุกคนค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศตามท้องถนน ฝนตกใหม่ๆ นะ ครึ้มมาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มา บรรยากาศก็ครึ้มคือเก่า เมฆหลายแฮงทุกคนค่ะ เมฆครึ้มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ พุ้นนะ โอ้ย สิตกอีกยามมื้อแลงทุกคนค่ะ ตกอีกแท้ๆ เด้อจ้ะเด้อ พุ้นนะ ครึ้มเบิดเลย ตกแท้ๆ ยามแลงมื้อนี้ก็ได้เนาะจ้า โอ้ย เป็นจังซี่ได้พี่น้อง คันนั่งแล้วก็เย็นๆ แล้วอยากนอนโลดเนาะ ถืกแอร์เย็นๆ แล้วอยากนอนโลดเด้ ธรรมชาติของคนเฮา กินอิ่มๆ แล้วก็อยากนอนหั่นตั๊ว แม่นบ่จ้า สาวเดือนก็เพิ่งกินนึ่งหอยมาใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ง่วง ใช้เวลาจักหน่อยก็ไปฮับสาวน้อยมื้อนี้ก็ได้ ว่าสิขี่มอไซค์มาก็คือสิบ่คือ เพราะว่าเมฆมันครึ้มแฮง มันอาจสิตกกลางทางเนาะจ้ะเนาะ ตกก็ตกแฮงอีหลีพี่น้องจ้า เมื่อกี้นี่ตกมาก็เม็ดใหญ่เลยนะคะทุกคนนะ ตกบ่โดนแต่ว่าเม็ดใหญ่ มาคราวเดียว ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ <coughs> คันบรรยากาศวันนี้ก็เป็นคล้ายๆ สิเป็นหวัดเป็นหยังนะคะทุกคน ภูมิแพ้ สาวเดือนก็เป็นอยู่ประจำนะคะ ภูมิแพ้นะคะทุกคนค่ะ เป็นหวัด เขาเอิ้นว่าภูมิแพ้นะคะ ลางเทื่อก็เป็น ลางเทื่อบ่เป็น แล้วแต่นะคะทุกคนนะคะ หายเอง ลางเทื่อก็มาเองนะคะ ว่าสิให้พ่อใหญ่พาแวะตลาดจักหน่อยเนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้ เราพาแวะตลาด ซื้ออันนั้นพี่น้อง ซื้อติ๊บข้าว ติ๊บข้าวไปใส่ข้าว เพราะว่าสาวเดือนกระติบข้าวซื้อแต่โดนแล้ว ขาด บาดทีนี้ก็เลยเห็นอยู่ร้านหนึ่งเนาะจ้ะ ให้เราพาแวะซื้อติ๊บข้าวนะคะ ง่วงอีกแล้วรอบสอง บ่ไหว เปิดแอร์แฮงแท้พ่อใหญ่นี่ก็ได้ โอ้ย แอร์ทางมาหาสาวเดือนคักโพด ปิดซะ คักแท้ๆ ได้แอร์ แฮงคักโพดพี่น้อง แฮง พ่อใหญ่ลาวมักแหละ ลาวมักแหละ เปิดเต็มสปีดแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศ หน้าโรงแรมสันติบุรีนะคะทุกคน สวยงามโรงแรมนี่ ของเกาะสมุยก็หลายหม่อง โรงแรมดังๆ เนาะจ้ะเนาะ สวยงามอีหลี ริมเล นี่ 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 ดาริ่งนี่ นี่ I want buy here, you see inside นั่นน่ะ Stop นะ After.
What do you want buy?
I speak, I show you after. ซื้อติบข้าวในร้านนั่นล่ะพี่น้อง ขากลับก่อน โอ้ รถจะก็อยากติดเลยเนาะ ทางเข้าโรงเรียน คนก็จักแม่นหยังหลายอันนี้ เขามาเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ ซื้อมอไซค์ ร้านมอไซค์พี่น้อง นี่โรงเรียนกำลังเลิกพอดีเลย ค่อยๆ ไปเด้อ เฮาเป็นรถเก๋ง มันเข้าไปในซอยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง ซอย ซอยก็อยากแคบอยากน้อยอยากหน่อย อันนี้เขาเอิ้นซอย 6 ซอย 6 ขอบคุณค่ะ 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 <laughs> คนมีน้ำใจก็มีน้ำใจเด้ เวลาเฮาสิเลี้ยวสิหยัง เขาเจ้าสิเปิดไฟ เปิดไฟทาง เปิดไฟให้เฮาเลย ไปว่าซั่นว่า การจราจร ลางคนก็บ่ยอมจอดให้เฮาก็มี อันนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง บ่เว้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สิมีคนมีน้ำใจอยู่หั่นล่ะนะคะ ลางคนเพิ่นก็ฟ้าวไปคือเฮานี่ก็แม่น ธุระเพิ่นเนาะ บ่ว่ากัน การจราจรนะคะ ทุกคนค่ะ สิเป็น โอ้ ถนนแคบอีหลี มันเหมาะกับมอไซค์ มันบ่เหมาะกับรถยนต์ รถคันนี้มาจอดสแตนด์บายอยู่นี่นะจ๊ะ นี่ ก็เลยไปบ่ได้ซั่นนี่ จอดสแตนด์บายอยู่นี่เลย นะคะ บรรยากาศ ฝนตกใหม่ๆ มาหาสาวน้อย โอ้ย ฝนตกฝนลงใหม่ๆ โอ้ beautiful มาก ป้า เขาเจ้าปลูกหมากแตงคืองามแท้พี่น้องเบิ่งเนาะ แตงกวาพี่น้อง ป๊าด งามแท้นี่ ริมทาง โอ้ ปลูกหมากแตง สวยงามขนาดเลย เขาเจ้าเอาพื้นที่น้อยๆ ปลูกหน้าบ้าน สาวเดือนมักมักพี่น้อง มักธรรมชาติแบบนี้ ต้นกระจอกกระเจี๊ยบเนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้กิน อ๋อ งามงาม อันนี้มาถืกฝนแฮงคักหลาย อ่ะ สต็อป ไป ลงไปฮับสาวน้อย พี่น้องจ๋า โอ้ เบิ่ง เบิ่งน้ำ ฝนตกใหม่ๆ หน้าโรงเรียน มาแล้วบ่ ยังบ่ออกมาอยู่จ้า ไปเนาะสาวน้อยข่อย โอ้ คุณเด้ เห็นแต่ทางหลัง เห็นแต่ทางหลังจ้า มาแล้วบาดนี้ มาแล้ว กำลังออกมาพี่น้อง เอ้า บ่เห็นแม่บ่ มาทำแม่ อันนี้มาแล้วทุกคน มาเร็วๆ ฮะ ให้แม่ไปเอาเหรอ ครูบอกเหรอ แพ็คหนึ่งเหรอ ลังหนึ่งเลยเหรอลูก ป๊าด แพ็คหนึ่งลังหนึ่งเลย ไปเอานมมาซั่นว่าพี่น้องจ๋า
บาย
เดี๋ยวสาวเดือนเข้าไปเอานมเนาะจ้ะเนาะ